สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ค่ะ เก่งกี้เป็นที่ปรึกษาการขายประจำอยู่ Ford พระประแดงในเครือบริษัท Auto Gallery ค่ะ และสำหรับวันนี้พาพี่ๆมาพบกับรูปแบบการตกแต่งนะคะ ในรถรุ่น NextGenRanger Wildtrak ค่ะ วันนี้พามาเป็นตัวขับ 2 นะคะ Single Turbo มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด พร้อมกับวันนี้ลูกค้าซื้อเป็นตัวแพ็กเกจเสริมเพิ่มด้วยราคาตัวรถบวกเพิ่ม 50,000 บาท และสีพิเศษอีก 10,000 บาท สุทธิค่าตัวน้องวันนี้อยู่ที่ 1 ล้านค่ะ 124,000 บาทนั่นเอง เก่งกี้พาชมรอบคันนะคะสำหรับ สิ่งแรกเลยนะคะ วันนี้ที่เพิ่มเติมนะคะ ด้านบนค่ะอะคริลิกตัวนี้ไม่ได้มาจากโรงงานนะ ลูกค้าเลือกติดเพิ่มค่ะ เป็นอะคริลิกคำว่า Wildtrak สีดำแบบนี้เลย เป็นอะคริลิกแท้นะคะของทาง Ford นั่นเองค่ะ ลูกค้าต้องการก็จัดให้เลยค่ะ และสำหรับกระจังหน้าค่ะ วันนี้เลือกใส่เป็นกระจังหน้าเดิมเลยนะคะ จากโรงงานสำหรับรุ่น Wildtrak กระจังหน้าเขาเป็นสีเทากาไฟนั่นเอง มาพร้อมกับตัวโลโก้ Ford ขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็รังผึ้งระบายความร้อนนะคะ จากห้องเครื่องสำหรับตัวนี้เป็นแพ็กเกจเสริมเพิ่มนะคะ น้องเขาก็จะมีตัวกล้องนะคะ 360 องศานะคะ อยู่ใต้โลโก้นั่นเองสำหรับไฟหน้าค่ะ ไฟหน้าเขาจำเป็น LED Multi Reflector นะคะ จากโรงงานและมาพร้อมกับระบบนะคะ เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ มีระบบ Auto High Beam ด้วยนะคะ เปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะนั่นเอง มีไฟ Daytime Running Light ค่ะ ตัวสีแสงสีขาวให้จากโรงงานค่ะสำหรับกันชนด้านหน้าค่ะ เป็นสีเทากาไฟนะคะ ตัวนี้ก็รับกันกับตัว กระจังหน้าเลยนะคะ และชายกันชนเป็นสีเงินมาพร้อมกับตะขอลากจูงคู่หน้าจากโรงงานค่ะ ในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะ เป็น LED จากโรงงานเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ที่ดีมากยิ่งขึ้น เวลาเจอฝนตกหนักหรือหมอกลงจัดนั่นเองสำหรับระบบด้านหน้าก็จะมีระบบเตือนกันชนด้านหน้าค่ะ รวมถึงระบบเบรกอัตโนมัติ รวมถึงระบบตรวจจับคนเดินนั่นเองค่ะ สำหรับคิ้วล้อค่ะด้านข้างนะคะ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับตัวรถอยู่แล้วนะคะ NextGenRanger นะคะ ก็จะมีตัวคิ้วล้อสีดำผิวเป็นเปลือกส้มแบบนี้เลยสำหรับล้อค่ะ อันนี้เป็นล้อเดิมเลยนะคะ จากโรงงานขนาดรอบวงแม็กค่ะ 18 นิ้ว เป็นแม็กสีเทากาไฟจับคู่กับยางกู๊ดเยียร์ซีรีส์ยางค่ะ 25565 R18 นั่นเองสำหรับโช้คค่ะ รุ่น Wildtrak เป็นโช้ค monotube นะคะ และมาพร้อมกับระบบดิสเบรกทั้ง 4 ล้อเลยแก้มข้างตัดด้วยสีเทากาไฟค่ะ ครีบระบายความร้อนนะคะ และกระจกมองข้างสีเทากาไฟ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างกล้อง 360 องศา ไฟส่องสว่างข้างตัวรถแสงสีขาวมีมาให้ค่ะ ราวหลังคาด้านบนค่ะสำหรับ Wildtrak นะคะราวหลังคาเป็นอุปกรณ์ที่มา จากโรงงานอยู่แล้วนั่นเองเป็นสีเงินแบบนี้เลยนะคะแล้วก็กันสาดเลือกติดเป็นกันสาดแท้เลยค่ะของทั้งฟอร์ด4ชิ้นแบบนี้เลยนะคะมีกันสาดแล้วพี่ๆไปจอดรถกลางแดดนะจะได้ลดกระจกลงได้เนอะระบายความร้อนนะคะจากห้องเครื่องจากห้องโดยสารนั่นเองความเข้มของฟิล์มสามารถเลือกเพิ่มเติมได้นะคะว่าต้องการเป็นกี่เปอร์เซ็นต์สำหรับคันนี้ค่ะลูกค้าเลือกติดนะคะเป็นเบ้ารองฟิล์มใสนะคะเราติดเป็นของ Ultimate เลยมองเห็นไหมเอ่ยเนียนมากๆเลยนะคะตัวนี้ก็ป้องกันรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือได้นะคะเผื่อพี่ๆท่านใดไม่ชอบใส่ตัวเบ้ารองมือเปิดที่เป็นอุปกรณ์ตกแต่งนะคะสีดำก็แจ้งเป็นแบบนี้ได้เลยมือเปิดสีเดียวกับตัวรถค่ะและมาพร้อมกับระบบ Smart Keyless สามารถล็อกรถและปลดล็อกรถได้ที่มือเปิดเลยและอีกหนึ่งชิ้นค่ะอันนี้ติดเพิ่มนะคะพี่ๆอะคริลิกคำว่า Wildtrak แบบนี้เลยค่ะเป็นอะคริลิกแท้เช่นกันนะคะของทาง Ford นะคะตัวนี้ก็ติดเพิ่มเติมเข้าไป สำหรับบันไดข้างค่ะบันไดนะคะก็ชายบันไดเป็นสีเดียวกับราวหลังคาเลยมีร่องระบายน้ำพร้อมกับพื้นผิวสัมผัสป้องกันลื่นนั่นเองมาต่อที่ท้ายกระบะกันบ้างค่ะสำหรับท้ายกระบะนะคะตัว sport bar ตัวนี้นะคะเป็น sport bar 2ชั้นซึ่งเป็นเอกลักษณ์นะคะสำหรับรุ่น Wildtrak นั่นเองด้านบนเป็นสีเทากาไฟและด้านข้างค่ะตัวนี้ก็เป็นสีเงิน แล้วก็ด้านหลังค่ะกระบะท้ายนะคะวันนี้ลูกค้าเลือกติดค่ะเป็น Roller Lid นะคะตัวนี้เป็นของ Air Guard Aero Guard ค่ะเป็นของทาง Ford นะคะรับประกันอยู่ที่3ปีหรือ 100,000 กิโลนั่นเองสีดำล้วนแบบนี้เลยในการเปิดปิดนะคะน้องเขาสามารถเปิดปิดได้ที่เดียวนะคะก็คือบริเวณตรงนี้นั่นเองค่ะของ Aero Guard นะคะแล้วก็สำหรับฝาท้ายเป็น Easy Lift นะคะมีเหล็ก Torsion Bar ช่วยผ่อนแรงทำให้เปิดปิดฝาท้ายนะคะได้ง่ายขึ้นมีน้ำหนักที่เบาเนาะแล้วก็มีไฟเบรกดวงที่3โลโก้ Ford กล้องถอยหลังปั๊มคำว่า Ranger ค่ะแบบนี้อะคริลิกตรงนี้มีมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะสำหรับรุ่น Wildtrak ค่ะอันนี้มีมาอยู่แล้วกันชนท้ายค่ะชายกันชนเป็นสีเทากาไฟค่ะแล้วก็มีเซ็นเซอร์นะคะถอยหลังให้4จุดที่เหยียบนะคะบันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะค่ะเวลาพี่ๆบรรทุกของนะคะที่ท้ายกระบะเยอะๆค่ะก็ไม่ต้องเหยียบที่ล้อขึ้นแล้วเนาะสามารถเหยียบบันไดนะคะขึ้นท้ายกระบะได้อย่างปลอดภัยเลยค่ะอำนวยความสะดวกได้อย่างดีเยี่ยมเลยพี่ๆท่านใดนะคะถ้าชอบรูปแบบการตกแต่งในวันนี้ค่ะสวยงามมากๆเลยนะคะแต่งแค่นิดๆหน่อยๆค่ะก็ลงตัวแล้วค่ะชอบสีไหนก็ทักทายมาได้เลยสำหรับรุ่น Wildtrak ค่ะมีจัดจำหน่ายนะคะสีขาวสีเหลืองและสีส้มเป็นสีพิเศษราคาตัวรถบวกเพิ่ม 10,000 บาทค่ะสำหรับสีปกติก็มีสีดำนะคะสีบรอนซ์เงินและสีเทาดำนั่นเองนะคะจับจองกันมาได้เลยและชอบรูปแบบการตกแต่งแบบไหนสามารถส่งรูปแบบการตกแต่งที่พี่ๆต้องการให้เก่งกี้ได้เลยตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ค่ะเบอร์โทร ID Line สามารถสอบถามโปรโมชั่นในแต่ละเดือนปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์สอบถามเงื่อนไขต่างๆยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกๆท่านเลยค่ะและเข้าไปรับชมนะคะสำหรับรูปแบบการตกแต่งใน Next Gen Ranger นะคะในหลายๆรุ่นเลยชอบรูปแบบการตกแต่งแบบไหนสามารถทักทายสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะเข้าไปรับชมได้ที่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ค่ะรับชมแล้วฝากพี่ๆนะคะช่วยกดไลค์ค่ะและกดแชร์กดติดตามนะคะอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปถัดๆไปของเก่งกี้ค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย